Compact Crossover จาก Suzuki Motor เลยนะครับ รถมือเดียวจาก Suzuki Motor เลย คันนี้ประวัติดี โครงสร้างเด่น รถสวยกริบวิ่งน้อย ใครหาอยู่รีบเข้ามาจองกันนะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง คันนี้คุ้มสุดละ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถเรียกว่า ไม่ค่อยได้เข้ามาที่โชว์รูมเรานะ แต่วันนี้มีมาให้ดูแล้ว เป็นรถแบรนด์ Suzuki ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบรนด์เนี่ยเขาเน้นเรื่องของรถที่ใช้ในครอบครัวแล้วก็ประหยัดน้ำมัน คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ Suzuki XL7 นะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าใช้มากนะ เป็นรถเรียกว่า Compact Crossover นะที่ขายดิบขายดีของ Suzuki เขาเลย เพราะว่าตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นรถที่นี่ถ้าเราดูจากด้านข้าง รถจะยกสูงขึ้นมาหน่อยเห็นไหม คือ หน้าฝนลุยน้ำได้ไม่ต้องกังวล คือเรียกว่าขนคนได้ทั้งครอบครัว คือมันตามชื่อเขาเลย เอ็กซ์ แอล ก็คือไซส์ใหญ่ เซเว่น ก็คือ เจ็ด นั่งได้ เจ็ด คนจริงๆนะครับ XL7 ตัวนี้น่าใช้นะครับ และตัวนี้ที่สำคัญคือเป็นรถ office car ของ Suzuki Motor แปลว่าชื่อแรกของรถคันนี้ Suzuki Motor ประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็ชื่อที่สองเป็นของท่าน เพราะฉะนั้นตัวนี้ รถประวัติดีนะ แล้วก็น่าใช้ประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้เนี่ยภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับ แล้วดีสมคำล่ำลือน่าใช้มากคุ้มค่าไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละเริ่มจากโครงสร้างก่อนนะ โครงสร้างเนี่ยผมจะให้ดูก่อนเลยอ่าดูด้านหน้า คือ จะบอกว่าประวัตินะชัดเจนหมด เพราะว่ารถเป็นรถของ Suzuki Motor ประเทศไทย ประวัติศูนย์ตรงเป๊ะหมดเลยแน่นอน อันนี้เช็คได้นะครับ แต่ตัวโครงสร้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างเป็นไงมั่งแน่นอน นี่ผมให้ดูเลย หัวน็อตเดิมหมดนะครับ sealer เดิมเนี่ยฝาหน้าเดิมจริงนะรถสวย และสีส้มนี่มันแหม ดูดีจังนะรถคันนี้นะฮะเนี่ยดูน็อตเดิมหมดนะครับ ภายในนะตัวนี้ผนังอันนี้ผมให้ดูนะหัวกะโหลกผนังเดิมหมดนะครับเนี่ยจุด spot ต่างๆ สวยกริบเลย นะไม่มีร่องรอยกระแทกแน่นอนนะคานเดิมนะครับ ตัวนี้คานเดิมนะฮะรถสวยนะครับ เนี่ยกลมดิกเลยนะครับ นั้นตัวนี้แน่นอนรถเดิมจริงนะสวย แล้วเครื่องตัวนี้ใช้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะ ถ้าถามว่าพอเพียงไหมสำหรับรถไซส์นี้ หลายคนบอกโอ้ยมันจะรับแบกคนน้ำหนัก เจ็ด คนได้เหรอ ตัวนี้เป็นเครื่อง วี วี ที แล้วนะ มีวาล์วแปรผันเรียบร้อยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นี่ใช้งานในเมืองสบายๆ วิ่งนอกเมืองวิ่งได้เร่งแซงได้นะจ๊ะ อย่าไปดูถูกเขานะครับ เอาละด้านหน้าประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ให้ดูด้านหลังกันนะครับ อ่า เปิดฝาให้ดู ใหญ่โตนะครับ แล้วก็ภายในอ่าโครงสร้าง น็อตเดิมหมดนะหัวน็อตเดิมนะ อันนี้ไม่มีทำเลยนะ รถสวยมากนะครับ นี่ตะเข็บเนี่ยฮะรอยตะเข็บเดิมหมดนะครับ นี่จุด spot ต่างๆ สวยนะ อันนี้สวยนะ รถสวยเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งเช่นกัน นี่ผมให้ดูเลยนะ จุด spot ต่างๆ ชัดเจนหมดนะ เนี่ยรอยอาร์คต่างๆ รถรถเดิมนะฮะ รถคันนี้รถเดิมเลยสวยมาก รถเดิมสวยกริบนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ โครงสร้างผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ XL7 เนี่ยจริงๆต้องบอกเลยเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับ คือเดี๋ยวพอเราไปดูภายในกันนะ แต่ภายนอกเนี่ยเขาก็ดูร่วมสมัยนะ อยู่อย่างเนี้ยไฟหน้าเนี่ยเขาตัวนี้คือเป็นตัวท็อป XL7 จะมีรุ่นเดียวคือ GLX คือตัวท็อป รถสวยนะ ไฟหน้าเนี่ยมี daytime มีอะไรสวยงาม ล้อนี่ได้ล้อแม็ก two-tone แบบนี้เลยสวยงามนะครับ แล้วที่ผมชอบมากนะ ก็คือเขามี rack หลังคาให้นี่ด้วย คือจะบอกก่อนว่าเวลาไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็นี่ไฟท้ายเนี่ยเขาเป็นตัว L แบบนี้ดูสวยงามเป็น แอล อี ดี ด้วยนะ คือรถมันดูทันสมัยจริง แล้วข้างในเนี่ยก็ทันสมัยไม่แพ้กัน เรามาดูข้างในกันนะครับ ตัวรถน่าใช้มากนะ เนี่ยเข้ามาดู เบาะนี่เขาเป็นเบาะแบบ หนังสลับกับผ้านะ แต่ว่าลวดลายเนี่ยดูดีเนี่ย ผ้า texture ก็ดีมากนะครับ เบาะเนี่ยแน่นอนเอาละเป็นหนัง มีการใช้งานมาบ้าง อันนี้ตามรับน้ำหนักคนนะ อย่างที่เราเห็นนะ แต่ว่าไม่มีฉีกขาดไม่มีอะไรนะ ฟองน้ำก็อยู่ในสภาพที่ยังโอเคอยู่นะ หัวหมอนสมบูรณ์นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เบาะตัวนี้ คือผ้ายังสมบูรณ์มากๆอยู่เลยเนี่ย ผมดูแล้วว่าเจ้าของใช้รักษาจริงๆนะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นมานี่กราฟิกดูดีเลยนะครับ มีจอหน้าใหญ่เป็น Android นะ ดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็จอตรงกลาง อันนี้มาจากโรงงานนะ จอของ Suzuki เขาเลยเห็นไหม แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยเป็นจอเรียกว่าประมาณสัก สี่จุดห้า นิ้วนะ ดูสวยเป็นกราฟิกสวยนะครับ ดูดีอ่ะ โดยรวมดีไซน์แดชบอร์ดก็ดีนะครับ สวยแล้วก็เนี่ยเขาเล่นลวดลายต่างๆเนี่ยดีไซน์เขาดีนะ ช่องแอร์นะดูดีมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาใช้เป็นลายแบบเหมือน คาร์บอน Kevlar ดูดีนะ สลับกับนี่พลาสติกพ่นสีเงิน คือดีไซน์เนี่ยสวยเลยต้องบอกเลยว่าสวยเลยน่าใช้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไซส์ถนัดมือเลยเนี่ยไซส์กำลังดีเลยนะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป ผมว่าพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้วยหนังเหนืองเนี่ยเต็มหมดนะครับ ไม่มีรอยริ้วรอยข่วนไม่มีนะ เป็น multifunction ให้เรียบร้อยนะครับ รับสายโทรศัพท์อะไรได้หมด อันนี้เชื่อมต่อได้หมด เพราะว่าตัวโทรศัพท์ตัวนี้เชื่อมต่อได้หมดนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับตัวจอนี่มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับใหญ่โตเลยนะ ต้องมีสักประมาณ แปดจุดห้า นิ้วนะใหญ่โตนะมี เส้นกะระยะให้ด้วยนะครับแล้วก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆใช้ง่ายเนี่ยเป็นแอปอย่างเงี้ยเนี่ยดู นะเลื่อน slide on ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยมีเชื่อมต่อได้ทั้งหมดนะครับ Apple CarPlay Android Auto ทำได้หมดสบายๆเลยนะตาม รถยุคใหม่เนี่ยที่ต้องมีนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยด้วยนะตัวนี้ได้แอร์ออโต้มาเลย นะสบายเลยนะครับแล้วก็ที่เก็บของเก็บของนี่เยอะแยะนะเนี่ยเราเห็นนะที่วางแก้วที่เก็บของนะมีเยอะแยะเลยแล้วก็พวกซ็อกเก็ตต่างๆ ยู เอส บี นะแล้วก็พวกซ็อกเก็ตเชื่อมต่อต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ พื้นที่นั่งเบาะนั่งใหญ่โตนะเนี่ยดูเนี่ย headroom ยังเหลือเยอะมากเนี่ยดู คืบหนึ่งยังเหลือๆเลย คือเขาทำหลังคาเนี่ยค่อนข้างสูงแล้วเบาะเนี่ยทัศนวิสัยดีนะกระจกรอบคันทัศนวิสัยดีมากเหมาะเป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกค่อนข้างครบครันนะต้องบอกก่อนเลยและแอร์เนี่ยตรงนี้มีสามแถวให้เลยนะรถคันนี้ครบถ้วนจริงๆตัวนี้เกียร์ใช้เกียร์ ซี วี ที นะเป็นเกียร์ ซี วี ที match กับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ดีนะฉลาดนะครับ เดี๋ยว mechanic ประมาณนี้นะ option ต่างๆของอุปกรณ์ต่างๆเขามีให้ประมาณนี้ก็ถือว่าตามรถ สมัยใหม่เนี่ยเกินกว่าที่ควรจะเป็นให้ด้วยในรถคลาสเดียวกันผมว่าเขาให้จัดมาให้เยอะพอสมควรนะครับ เอานะครับด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันด้วยเพราะรถคันนี้เป็นรถครอบครัวดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังนะครับก็เช่นกันเป็นเบาะ หนังสลับผ้านะลวดลายสวยนะ ด้านหน้าเมื่อกี้ว่านั่งสบายแล้วนะ ด้านหลังเนี่ยดูให้ดูเลยโคตรสบาย <laughs> เนี่ยดูดิ legroom ใหญ่กว่า Camry อีกนั่งสบายนะครับอันนี้มีหัวหมอนด้วยนี่ขึ้นมาได้ สบายเลยนะ มีแอร์ให้เนี่ยมีแอร์หลังให้ด้วยเนี่ยปรับได้สามระดับเลยดีนะครับอันเนี้ยช่องแอร์มีสี่ช่องสบายๆเลยนะอันเนี้ยดูเลยตัวเนี้ยสองแถวนี้เราก็เอามาอยู่แถวสองอันหลังเนี่ยตรงกลางนี่ก็พ่นไปแถวสามสบายเลยครบครันนะครับแล้วก็เบาะตัวนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าปรับเอนได้นะเนี่ยเนี่ย ปรับเอนได้หลายระดับเลย นะอันเนี้ยดีนะครับ คือคนตัวสูงก็นั่งสบายไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ legroom สบายอันนี้มีช่องเชื่อมต่อให้เป็นซ็อกเก็ตให้อันนี้ก็ เสียบตัวสายต่อ ยู เอส บี อะไรได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะ นั่งสบายนะ legroom headroom เหลือๆเนี่ย headroom ก็เหมือนด้านหน้าเลยคืบหนึ่งอะ สบายๆเลยเราไปดูด้านหลังกันนิดนึงเนี่ยให้ผมให้ดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ จะบอกก่อนว่านี่เราพับเบาะลงมาเรียบร้อยนะครับแล้วพับเก็บง่ายนะตัวนี้ คือที่นั่งด้านหลังยังมีพื้นที่วางขาให้ คือเด็กๆนั่งได้ ผู้หญิงนั่งได้ผมว่าสบายๆอันนี้นั่งเดินทางไกลได้แสดงว่านั่งได้เจ็ดคนจริงนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนได้จริงแล้วไปดูห้องเก็บสัมภาระกันใหญ่จริงๆนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนี่คือต้องบอกก่อนเลยว่า เราพับมาเจ็ดที่นั่งยังมีที่ที่วางของเหลืออย่างเงี้ยดูดิ เอ้ยใช้ได้นะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยนี่เขามีที่เก็บของให้ด้วยต่างหากพวกเก็บพวกรองทงรองเท้าอะไรเงี้ยได้นะ เนี่ยดูดิคือเป็นตู้เสื้อผ้าได้เลยนะเก็บข้าวเก็บของได้แล้วถ้าเราอยากจะขนของเยอะกว่านี้อีกง่ายนิดเดียว พับลงมาเลยอันนี้ จังหวะเดียวเลยนะ เนี่ยดูดิพื้นที่เก็บของก็ใหญ่โตเบ้อเริ่มเลยนะครับอันนี้พวกแถวสามก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะ คือต้องบอกเลยสะดวกมากน่าใช้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มาก และประวัติดีจริงๆรถคันนี้เนี่ย คือเป็นรถ Suzuki Motor เดี๋ยวเราไปดูประวัติเขาข้างในกันนิดหนึ่งนะ อันนี้เพื่อความชัดเจนทุกครั้งเนี่ยผมก็จะให้ดูนะครับเนี่ยให้ดูประวัติเลยนี่เห็นไหม เจ้าของเก่าบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยคือเป็นรถของ Suzuki เขาเลย ไม่ใช่เป็นรถที่แบบใครไปเช่าซื้อไม่มีนะอันนี้ไม่มี รถของโรงงานเราซื้อตรงมาจากโรงงานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องโอนนะจ๊ะอันนี้โอนเข้าบริษัทผมได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยรถปิดจดปียี่สิบ นะครับ ผลิตปียี่สิบจดปียี่สิบด้วยนะ รถวิ่งอยู่แค่ เจ็ดหมื่นสามพัน น่าใช้มากผมบอกให้เลยวิ่งปีหนึ่งประมาณ สามหมื่น กว่าโลนิดหน่อย นะน่าใช้นะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ราคาคุ้มค่าเปล่า ใครหารถครอบครัวแบบเจ็ดที่นั่ง crossover คันนี้ผมการันตีเลยว่าตอบโจทย์จริงๆนะครับเพราะราคาออกห้าง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะไม่ใช่ราคาถูกๆนะแต่วันนี้เนี่ยรถผ่านไปแล้วสามปีราคาเท่านี้ครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปทันที สองแสน เลยเดี๋ยวผมบอกให้เลยนะกับรถสภาพแบบนี้ประวัติดีแบบนี้โครงสร้างสวยแบบนี้ หาไม่ได้นะครับนั้นใครคุณลูกค้าถ้าอยากจะหารถใช้งานในเมืองหรือจะวิ่งนอกเมืองก็ตามคันนี้สบายๆขนเจ็ดคนได้ราคาไม่แพงเลยนะ ห้าแสน กว่าบาทนั้นรีบเข้ามาจองกันนะครับรถคันนี้รอคุณอยู่นะครับ คันนี้รับประกันฟรีดาวน์แน่นอนแล้วครับแล้วก็ผ่อนเนี่ยอยู่ประมาณหมื่นเดียวเองเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าถ้าหาอยู่ผ่อนเดือนละหมื่น ผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์นะครับสภาพสวยโครงสร้างดีอย่างที่ผมบอกนะแล้วก็ประวัติชัดเจนหมดทุกอย่างรถน่าใช้มาก เอาละครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ แม้กระทั่ง Isuzuki ก็ยังเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะครับเอาละครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ